นะครับก็มาติดตาม คลิปต่อเนื่องนะครับ ของ สินเจริญยนต์โชคทินภัทร วันนี้ลุยได้แต่เช้านะครับเพราะว่าน้ำค้างไม่มีครับ ลงได้แต่6 โมงครับ ก็จะเริ่มงาน6 โมงหรือ7 โมงทุกวันครับแต่ว่าถ้าวันไหนน้ำค้างไม่มีก็ลงได้แต่เช้า ตอนนี้ข้าวยังสดอยู่ครับ ต้นยังไม่กรอบครับยังไม่กรอบครับ เกี่ยวข้าวพลับพลึงมั่งครับ ทีนี้ข้าวไม่ค่อยมีข้าวตั้งแล้ว ข้าวล้มเยอะครับ แต่ว่าข้าว สวยมากนะครับปีนี้ เจอแต่ข้าวหนาๆครับ อยู่เขตตำบลปราสาทนะครับ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ปีนี้ผลผลิตดีมากนะครับข้าว ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับของตำบลปราสาท